5 สนามฟุตบอลที่ดีที่สุดในโลกณใบนี้อยู่ที่ไหนบ้าง และมีสนามไหนในโลกใบนี้ เดี๋ยว EP นี้นะครับกัปตันจะพาท่านผู้ชมนะครับไปดูกันว่าเฮ้ยนี่แหละคือ 5 อันดับที่สุดยอดที่สุดแล้วสำหรับสนามฟุตบอลเนี่ยมีที่ไหนบ้าง เดี๋ยวไปรับชมพร้อมกันครับ ไปดูอันดับที่ 5 กันก่อนเลยครับ เป็นที่ไหนไม่ได้ครับ สนามฟุตบอลที่มีขนาดใหญ่ในเมืองมิวนิกเฮ้ยในชีวิตหนึ่งเนี่ยลองอยากเข้าไปสัมผัสบรรยากาศดูนะครับแฟนบอลเรียกว่าหลายๆท่านเนี่ยคงจะคุ้นเคยเกี่ยวกับสนามฟุตบอล ชื่อนี้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว เนื่องจากได้มีการแข่งขันฟุตบอลบ่อยมาก
Okay.
และเป็นสนามเหย้าของทางด้านเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกมีจุดเด่นเป็นเอกลักษณ์ที่ทำให้แฟนๆเนี่ยจำได้เขาเรียกว่ารอบนอกอ่ะมันสามารถเปลี่ยนสีเองได้นะครับโดยจะมีทั้งหมด 3 สีหลักๆ ก็เป็นสีของสโมสรบาเยิร์นมิวนิกนั่นเองนะครับสีแดงนะครับสีน้ำเงินและสีขาวนี่คือ 3 สีหลักๆ ของสนามอาริอันส์อารีนาแห่งนี้ จะเปลี่ยนเป็นสีแดงต่อเมื่อทีมบาเยิร์นมิวนิกที่กำลังจะลงแข่งขันณสนามแห่งนี้ เปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินนะครับเมื่อตอนไหนเมื่อมีการแข่งขันของทีม 1860 มิวนิกใช้สนามเดียวกันกับทางด้านบาเยิร์นมิวนิกและสนามแห่งนี้จะเปลี่ยนเป็นสีขาวครับก็ต่อเมื่อทีมชาติเยอรมันครับนี่นะฮะเยอรมันจะใช้สนามแห่งนี้เป็นสนามเหย้าแฟนบอลทั้งหลายๆเนี่ยก็ต้องบอกว่าจะรู้ได้ทันทีว่าเฮ้ยเนี่ยนะถ้าวันนี้เป็นสีแดงรู้แล้วว่าวันนี้บาเยิร์นมิวนิกเตะอย่างแน่นอน
Okay.
ถ้าเมื่อใดที่สนามแห่งนี้เปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินก็ต้องเป็นทางด้าน 1860 มิวนิกและเมื่อใดที่สนามแห่งนี้เปลี่ยนเป็นสีขาวก็ต้องบอกว่าเฮ้ยนี่แหละเราต้องเข้าไปเชียร์แล้วเนี่ยคือทีมชาติที่จะลงเตะสนามแห่งนี้ นี่คืออันดับที่ 5 สนามที่โคตรสวยที่สุดในโลกครับมาดูอันดับที่ 4 กันต่อครับ ยังอยู่ที่เมืองเบียร์ครับ เป็นสนามเหย้าของทางด้านเสือเหลืองครับ วันนี้โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับที่สนามซิกแนลอดูนาพาร์คนี่ก็ต้องบอกว่าหนึ่งสิ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้ครับที่สนามแห่งนี้นั่นก็คือกำแพงสีเหลืองครับ ไม่ใช่กำแพงของปปสบ้านเรานะ หรืออัฒจันทร์ฝั่งใต้ของทัพเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นั่นเอง เป็นแหล่งรวมของเหล่าแฟนฟุตบอลจำนวนมหาศาลเลยทีเดียว กว้าง 131 ฟุตนะครับทำให้อัฒจันทร์นะครับแห่งนี้สามารถจุแฟนฟุตบอลได้แทบจะทั้งบางเลยทีเดียว บรรดาแฟนฟุตบอลพันธุ์แท้ของทีมนะครับจะพร้อมใจกันใส่เสื้อสีเหลืองดำนะครับเข้ามาชมเมื่อใดที่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับเข้ามาเตะนะครับที่สนามแห่งนี้ ซึ่งนะครับเราจะมองดูว่านี่แหละคืออาณาจักรของแฟนฟุตบอลที่บ้าคลั่งสำหรับสโมสรแห่งนี้นะครับเรียกได้ว่าใช้เสียงเนี่ยโอ้โหร้องคำรามกันอย่างกึกก้องกันเลยทีเดียว ราวกับว่าแผ่นดินกำลังสั่นสะเทือน ซึ่งนั่นทำให้นักเตะนะครับทีมเยือนรู้สึกแข้งขาอ่อนกันเลยทีเดียวนะเมื่อมาเยือนสนามแห่งนี้ และนี่คือสนามฟุตบอลที่ดีที่สุดในโลกอันดับที่ 4 ครับ Signal Iduna Park ครับ เดินทางมาถึงอันดับที่ 3 ใน EP นี้ครับนี่คือสนามฟุตบอลที่สวยที่สุดในโลกอันดับที่3ครับข้ามฝั่งมาที่เกาะอังกฤษกันบ้างครับนี่คือสนามเหย้าของทีมชาติอังกฤษครับเวมบลีย์ครับก็ต้องบอกว่าแฟนฟุตบอลในประเทศไทยเนี่ยต่างก็น่าจะคุ้นเคยกับสนามแห่งนี้ดีนะครับเป็นสนามฟุตบอลที่โอ้โหเรียกว่าใช้มาอย่างยาวนานนะครับแล้วก็ได้มีการปรับปรุงมานะครับเป็นสนามเหย้าของทัพสิงโตคำรามอังกฤษนี่แหละนะครับหรือว่าทีมชาติอังกฤษเนี่ยเริ่มก่อสร้างในปี 2003 ครับ 2003 นะครับแต่ก่อนเนี่ยมันจะเป็นทรงแบบโบราณโบราณหน่อยแต่เขามา renovate ใหม่มาทำใหม่ก็ต้องบอกว่าทำได้อย่างสวยงามเลยทีเดียวถือว่าเป็นอีกหนึ่งชาตินะครับที่มีแฟนฟุตบอลในประเทศไทยของเราเนี่ย ให้ความสนใจเยอะนะครับแล้วก็ชื่นชอบเยอะนะครับนับเป็นเขาเรียกว่าสนามฟุตบอลที่ใช้ต้นทุนในการสร้างมากที่สุดในโลกเลยนะสนามแห่งนี้ นะครับโดยใช้เงินลงทุนทั้งหมดเท่าไหร่รู้ไหม798 ล้านปอนด์ครับโอ้โหถ้าคิดเป็นเงินไทยเท่าไหร่วะถ้าใครคิดถูกคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับอ่ะนะครับเป็นจำนวนเงินมหาศาลเลยทีเดียวนะครับสนามฟุตบอลแบบนี้เขาเรียกว่าแบบมีหลังคาที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกนะครับสนามฟุตบอลเวมบลีย์นะครับนับเป็นสนามฟุตบอลที่มีชื่อเสียงนะครับเป็นต้นแบบของความอลังการของสนามฟุตบอลเลยก็ว่าได้นะครับซึ่งหลายสโมสรทั่วโลกยังได้ศึกษามาใช้ในการสร้างสนามฟุตบอลของตนเองถือว่าเป็นสนามฟุตบอลอีกหนึ่งแห่งที่นะครับคุณต้องไปสักครั้งในชีวิตครับและนี่คืออันดับที่ 3 ที่ขึ้นชื่อว่าโคตรสวยที่สุดนะครับสนามฟุตบอลนะเวมบลีย์ครับมาถึงอันดับที่2ครับที่ขึ้นชื่อว่าโคตรสนามฟุตบอลที่สวยที่สุดในโลกครับยังอยู่ที่เกาะอังกฤษครับเป็นสนามของทางด้านไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์ครับเอาละว่าสนามที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในกรุงลอนดอนเลยก็ว่าได้ครับและติดอันดับที่ 3 สนามที่ใหญ่ที่สุดในสหราชอาณาจักรหรือว่า UK ถือได้ว่าสนามใหม่แห่งนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งจุดหมายแห่งใหม่ของกรุงลอนดอนนะครับทั้งการออกแบบที่ทันสมัยนะครับทั้งภายนอกและภายในเลยก็ว่าได้นะครับทำให้นะครับประสบการณ์ ในการดูฟุตบอลของแฟนๆเนี่ยนะครับมันเรียกว่าโอ้โหล้ำค่าและสุดยอดจริงๆนะครับใครที่เคยเข้าไปสัมผัสนะครับสนามแห่งนี้จะรู้ดีนะครับโดยที่นั่งจะถูกออกแบบให้มีเก้าอี้นะครับมีความกว้างนะครับแบบว่าโอ่งโถงเลยก็ว่าได้นะครับสะดวกสบายมากนะครับพร้อมกับเขาเรียกว่าปรับทัศนวิสัยให้การดูฟุตบอลเนี่ยชัดเจนเพิ่มมากขึ้นและสนามแห่งนี้นะครับยังมีร้านอาหารและเครื่องดื่มมากกว่า60 ล้านโอ้โหเนี่ยแม่งเกือบ100 ล้านที่อยู่ในสนามแห่งนี้คิดดูจะใหญ่ไม่ใหญ่นะครับและนะครับสนามแห่งนี้ที่ได้แรงบันดาลใจมาจากลอนดอนสตรีทฟู้ดนะครับที่การสร้างนะครับเรียกว่าร้านอาหารนี่แหละนะครับยังไม่พอครับยังมีบาร์ที่ยาวที่สุดในอังกฤษครับมันจะยาวแค่ไหนต้องไปดูครับนะครับเพื่อเพิ่มอรรถรสทั้งก่อนแข่งขันและหลังแข่งขันนะครับยังไม่พออีกนะครับยังมีบริการเชื่อมต่อ Wi-Fi ที่ครอบคลุมนะครับทั่วทั้งสนามนะครับเพื่อเพียงพอต่อแฟนฟุตบอลที่เข้ามารับชมในสนามแห่งนี้นะครับก็ต้องบอกว่าสุดจัดเลยทีเดียวนะครับและนี่คือสนามฟุตบอลที่ได้ขึ้นชื่อว่า สวยงามมากที่สุดในโลกอันดับที่2ครับผมและก็เดินทางมาถึงแชมป์ของเราครับและนี่คือสนามฟุตบอลที่โคตรสวยที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้ครับไปที่ สเปนครับวันนี้จะเป็นที่ไหนไม่ได้นะครับตั้งอยู่ที่เมืองมาดริดครับซานติอาโกเบอร์นาบิวครับเป็นสนามฟุตบอลที่สวยที่สุดในโลกครับก็ต้องบอกว่าเรอัลมาดริดครับเผยโฉมสนามฟุตบอลซานติอาโกเบอร์นาบิวครับหลังจากที่ปรับปรุงแล้วปรับปรุงเล่าจนกลายเป็นหนึ่งในสนามฟุตบอลที่มีความทันสมัยมากที่สุดในโลกจุดขายของสนามแห่งนี้นะครับอยู่ที่นะครับพื้นสนามเนี่ยเชื่อไหมครับว่าสามารถพับเก็บได้นะครับพับเก็บได้คิดดูว่าแม่งสุดจัดขนาดไหนนะครับและนะครับจากเดิมเนี่ยจุนะครับแฟนบอลได้อยู่ที่ประมาณ 81,000 คนครับตอนนี้ซานติอาโกเบอร์นาบิวเพิ่มความจุไปที่ 85,000 คนนะครับแนวคิดการปรับปรุงสนามนะครับเน้นการใช้ประโยชน์จากพื้นที่สนามนะครับให้มากที่สุดนะครับในขณะเดียวกันก็ยังคงรักษาเขาเรียกว่ารักษาความเป็นนะครับสนามฟุตบอลที่ได้มาตรฐานและติดตั้งเทคโนโลยีชั้นสูงในสนามแห่งนี้นะครับเนื้อที่ภายในสนามแห่งนี้มีทั้งหมดนะครับ 152,000 ตารางเมตรครับ คิดดูว่าแม่งจะกว้างจะใหญ่ขนาดไหนนะครับประกอบไปด้วยสนามฟุตบอลห้องพักนักกีฬาร้านอาหารสนามแห่งนี้นะครับก็ยังบอกว่ายังเป็นสถานที่สร้างอารมณ์ความรู้สึกนะครับซึ่งคงอยู่ต่อไปนะครับกับอนาคตต่อไปเรื่อยๆของทีมเรอัลมาดริดนะครับมันจะเป็นสนามกีฬาที่ดีที่สุดในช่วงปลายศตวรรษเลยก็ว่าได้นะครับและนี่คือสนามฟุตบอลที่ใช้คำว่าโคตรสวยที่สุดในโลกครับอันดับหนึ่งครับซานติอาโกเบอร์นาบิวครับยังครับยังไม่พอครับไหนๆก็5อันดับสนามฟุตบอลที่สวยที่สุดในโลกแล้วเราจะไม่พูดถึงไม่ได้ครับอีกหนึ่งนะครับสนามที่ส่งเข้าประกวดนะครับในนามนะครับสมาพันธ์ฟุตบอลนะครับทีมชาติไทยนะครับราชมังคลากีฬาสถานนะครับยังไงก็นะครับฝากถึงสมาคมด้วยนะครับเดี๋ยวนะครับไม่ได้ด่าสมาคมมาหลาย EP แล้ววันนี้ก็ฝากหน่อยกันแล้วกันเฮ้ยแต่ ใครได้ดูเกมไทยกับเกาหลีใต้บ้างโอ้โหเห็นมิเคลสันลูกนั้นนะครับโดนบังโดนกระแทกออกไปนึกว่าศอกแตกเวอะหวะเลยโอ้โหเนี่ยเพิ่งเจอครับนะครับสนามที่ได้มาตรฐานที่สุดในประเทศไทยนะครับโอ้โหนะครับอ่ะนะครับก็เป็นกำลังใจให้สำหรับ มาดามแป้งนะครับเข้ามาพัฒนาปรับปรุงสนามให้มันดีกว่านี้หน่อยนะครับไม่รู้ว่าไปโดนอะไรนะฝาท่อระบายน้ำยังมีอยู่ในสนามฟุตบอลอีกอ่ะนะครับเดี๋ยวเขาหาว่าด่าสมาคมฟุตบอลทุก EP เดี๋ยวเขาจะโดนแบนแล้วสำหรับช่องแป๊ะไปเรื่อยเนี่ยนะครับวันนี้ น่าจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยละสำหรับ 5 สนามฟุตบอลที่ดีที่สุดในประเทศไทยเอ้ยไม่ใช่นะครับดีที่สุดในโลกเนี่ยกูจะวนมาราชมังคลาอีกแล้วเนี่ยนะครับนี่คือ 5 สนามฟุตบอลที่ดีที่สุดในโลกนะครับคิดเห็นตรงใจกันบ้างไหมหรือมีสนามไหนที่คิดว่าดีที่สุดในโลกคอมเมนต์มานะครับคอมเมนต์มาพูดคุยกันเฮ้ยกัปตันยังมีอีกนู่นนี่นั่นนะครับทำไมไม่มีปารีสแซงต์แชร์กแมงทำไมไม่มีนะครับจูเซปเป้เมอัสซาสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับและนี่คือ 5 สนามที่สวยที่สุดในโลกสำหรับ EP นี้ EP หน้ากัปตันจะนำเนื้อหาข่าวกัปตันจะนำเรื่องอะไรมาเล่าสู่กันฟังสามารถติดตามได้ทุกๆอาทิตย์ครับอาทิตย์นี้เวลาหมดเวลาเจอกันใหม่อาทิตย์หน้าสำหรับวันนี้กัปตัน กัปตันขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ